นรกเพราะไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท ร้อนยิ่งกว่านรกไหนหมด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นรกชื่อว่ามหาปริลาหะมีอยู่ ในนรกนั้น บุคคลยังเห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยจักขุ แต่ได้เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย เห็นรูปที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าใคร่เลย เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้น บุคคลยังฟังเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยโสตะ แต่ได้ฟังเสียงที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้ฟังเสียงที่น่าปรารถนาเลย ฟังเสียงที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้ฟังเสียงที่น่าใคร่เลย ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้ฟังเสียงที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้น บุคคลยังรู้สึกกลิ่นอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยฆานะ แต่ได้รู้สึกกลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกกลิ่นที่น่าปรารถนาเลย ได้รู้สึกกลิ่นที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกกลิ่นที่น่าใคร่เลย ได้รู้สึกกลิ่นที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกกลิ่นที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้น บุคคลยังลิ้มรสอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยชิวหา แต่ได้ลิ้มรสที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้ลิ้มรสที่น่าปรารถนาเลย ได้ลิ้มรสที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้ลิ้มรสที่น่าใคร่เลย ได้ลิ้มรสที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้ลิ้มรสที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้น บุคคลยังถูกต้องโผฏฐัพพะอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยกาย แต่ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาเลย ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะที่น่าใคร่เลย ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะที่น่าพอใจเลย ในนรกนั้น บุคคลยังรู้สึกธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยมโน แต่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าใคร่เลย ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเลย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงนักหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีไหมพระเจ้าข้า ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่า น่ากลัวกว่า กว่าความร้อนนี้ ดูก่อนภิกขุ มีอยู่ ความเร่าร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่า น่ากลัวกว่า กว่าความร้อนนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความร้อนอื่นที่ใหญ่หลวงกว่า น่ากลัวกว่า กว่าความร้อนนี้เป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ครั้นปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งชาติบ้าง ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งชราบ้าง ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะบ้าง ย่อมเร่าร้อน เพราะความเร่าร้อนแห่งโสกะ ปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะบ้าง เรากล่าวว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่พ้นจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย คือไม่พ้นจากทุกข์ ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ สมณพราหมณ์เหล่านั้นครั้นไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมไม่ปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายอันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นครั้นไม่ปรุงแต่งซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมไม่เร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งชาติบ้าง ย่อมไม่เร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งชราบ้าง ย่อมไม่เร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะบ้าง ย่อมไม่เร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะบ้าง เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมหลุดพ้นจากชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย คือหลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอทั้งหลายพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามที่เป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้เถิด